เออ อีอิว เออ อีอิวเลย โดนแม่ปลุกไปซื้อข้าวเหรอ โดนแม่ปลุกไปซื้อข้าวเหรอ ตื่นหรือยัง ชมวิวไหม ใครเปิดประตู หันมาดูดิ
แสดงว่าอยากออกมาหลายวันแล้ว
นอนสบายใจเลยนะ แต่แม่ไม่ได้เอาขนมมานะ ค่อยกินพรุ่งนี้นะ
จะออก
เออ อีอิว เออ อีอิวเลย อีอิวจะไปอีกปะล่ะ อีอิวไปอีกเข้ากรงไหมเอออีอิวหิว อีอิวหิว หิวยาอยู่นี่วิ่งมากินยา
หิว
หิว เออ หิว หิว ไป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 เอาไปเดี๋ยวเข็นให้ ไปที่ประจำ ไปที่ประจำก่อน เออ เออ ไป เอาไปรอ เออเอ้ยหล่นแล้ว เจ็บไหมน่ะ